สบายดีท็อปอินลาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นประเทศหนึ่งที่ตั้งอยู่ในขเขตอาเซียนตะวันออกเสียงใต้มีเนื้อที่ทั้งหมด2,36,000สาามกิโลตเมตรซึ่งจัดอยู่ในอันดับที่เจ็ของอาเซียนอันดับที่ส3ามของทวีปอาเซียและอันดับที่82ของโลกซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นชิแขวงหนครหลวง3นครที่ขึ้นกับแขวง148เมืองและ8514บ้าน มื้อนี้เขาจะพามาฮู้จักกับเนื้อทีของแต่ละแฝงในประเทศลาวถ้าบอ,อยากพลาดคิดหม่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งน้ำเดอ้ออันดับที่8 8แบบนคะรหลวงเวียงจันทร์ เป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดของประเทศลาวแต่มีเนื้อทีน้อยกว่ามูคือ3,900กิโลตเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นเก้าเมืองได้แก่เมืองจันทบุรีเมืองสีโคตบองเมืองไซเษฐาเมืองสีสตนาคเมืองนาายท้องเมืองไซธานีเมืองหาดไซฟองเมืองสังทองและเมืองปากเงื่ม อันดับที่17แข่งบอแก้วเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางภาคตะวันตกเสียงเหนือของประเทศลาวมีเนื้อทีทั้งหมดพคขันหนงห้อยเกิกิโลตเมตรซึ่งแบ่งการปกรองออกเป็น5าเมืองคือเมืองห้วยสายเมืองเมืองเมืองต้นพึ่งเมืองปากขาและเมืองขาอุดมอันดับที่16กแข่งเซกองเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศลาวมีเนื้อทีทั้งหมด 7,665กิโลตาเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น4เมืองคือเมือง่าแตงเมืองละมามเมืองกะลึมและเมืองดับจึง อันดับที่15แขวงไซสมบูรณ์เป็นแขวงที่ตั้งยูใจกลางของประเทศลาวทีโบมีสายแดนติดจ,จอดกับต่างประเทศมีเนื้อที่ทั้งหมด8,551กิโลตาเมตรเึิงแบ่งการปกครองออกเป็น5าเมืองคือเมืองอันวงเมืองขาโผมเมืองห่มเมืองล่องสารและเมืองล่องแจ้ง อันดับที่14แขวงหลวงน้ำขาเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของลาวมีเนื้อที่ทั้งหมด9 000, 3 2 5กิโลตาเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น5าเหมืองคือเหมืองหลวงน้ำขาเหมืองสิงเมืองลองเหมืองเมืองคูขาและเหมืองนาแหลอันดับที่13แขวงอัตตปือเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางใต้สุดของประเทศลาวมีเนื้อที่1 000, 3ึ0กิโลตาเมตร ซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นาเมืองคือเมืองสามัคีไสเมืองไสเซธาเมืองสารไสเมืองสนามไสและเมืองภูวงอันดับที่12แขวงสารวันเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศลาวมีเนื้อที่1 0 6 9กิโลตางเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น8เมืองคือเมืองสารวันเมืองเหล่างามเมืองละคอนเพงเมืองค้งเซโดนเมืองวาปีเมืองตุ้มล้าน เมืองตะโวยและเมืองส้มว้ยอันดับที่11แขวงเสียงขวางเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาวมีเนื้อทีทั้งหมด1 4 7 5 1รากิโลเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดเมืองคือเมืองแฝกเมืองผูปูดเมืองข่าใสเมืองหมอกใหม่เมืองคำเมืองคูนเมืองหนองแหห อันดับทีสิบแขวงบริคำ้ำไสเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศลาวมีเนื้อทีทั้งหมด1 4 8 6 3รกิามซึโลต่เมตรเิงแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดเมืองคือเมืองปากสันเมืองปากกระดิ่งเมืองคาพบาดเมืองบริคันเมืองคำเกิดเมืองเวียงทอง,องและเมืองไสจำพรอนอันดับที 9, ่เก้าแขวงอุดมไส เป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทางใจกลางภาคเหนือล้ามีเนื้อทีทั้งหมด15,370กิโลตาเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นเจ็ดเมืองคือเมืองไซเมืองหลาเมืองนาหมอเมืองแบงเมืองหุนเมืองงาและเมืองปากแบงอันดับที่แแขวงจำปะสักเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ท,งทางภาคใต้ของล้า มีเนื้อที1 5 6่15,610กิโลตาเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น1นึครและ9ตัวเมืองคือนครปากเซเมืองสนาสมบูรณ์เมืองบ่าเจียงเจริญสุขเมืองปทุมพรเมืองปากซองเมืองโคนทองเมืองจำปาสักเมืองสุขุมมาเมืองมุนลละประโมกและเมืองโขอันดับที่7แขวงเวียงจันมีเนื้อทีทั้งหมด15,6 1 0กิโลตาเมตร ึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น11เมืองได้แก่เมือง้นหงเมืองทุลคมเมืองแก้วอุดมเมืองเวียงขำเมืองวังเวียงเมืองหินเฮิบเมืองกาสีเมืองเฟืองเมืองมื่นเมืองแมดและเมืองสนาคามอันดับที่6แขวงพงสาลีเป็นแขวงที่ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศลาวมีเนื้อที่ทั้งหมด 16,270กิโลต่ามตร่ึ่งแบ่งการวกครองออกเป็นเจ็ดเมืองคือเมืองพงสาลีเมืองบุญเหนือเมืองบุญใต้เมืองยอดปูเมืองขวาเมืองสัมพันธ์และเมืองใหม่อันดับที่5แขวงคำมวลเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ทงางภาคกลางของลาว มีเนื้อที่1 6 3 1 5กิโลต่าเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นเมืองคือเมืองคาแค่เมืองหินบูญเมืองหนองบกเมืองเซบังไฟเมืองมหาไสเมืองไซบัวทองเมืองยมราชเมืองบัวลาพาเมืองนาก่และเมืองคุนคำอันดับที่4ี่แขวงเซยบุรีเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ด้านตะวันตกของภาคเหนือลาว มีเนื้อทีทั้งหมด1 6 3 8 9กิโลตราเมตรเชิงแบ่งการปกครองออกเป็น11เมืองคือเมืองไซยาบุรีเมืองไซสถาดเมืองคอบเมืองหงสาเมืองเสียง่อนเมืองเงินเมืองเพียงเมืองทงมีไสเมืองปากหลายเมืองบอแตกและเมืองแกนเท่าอันดับที่3 แขวงหัวพันเป็นแขวงที่ตั้งอยู่ด้านตะวันออกของภาคเหนือล้วมีเนื้อทีทั้งหมด16,500การิโลตาเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นซ0เมืองคือเหมืองซ้ำเหนือเหมืองซ้ำใต้เมืองเวียงสเหมืองแอบเมืองเสียงข้อเมืองซบเบาเมืองกวนเมืองเฮี้ยมเมืองซอนและเหมืองหัวเมืองอันดับที่สองแขวงหลวงพระบางมีเนื้อทีทั้งหมด 1 6 8 7 5กิโลตาเมตรซึ่งแบ่งการปกครองออกเป็น1นครและ11ตัวเมืองคือนครหลวงพระบางเมืองปากอูเมืองจอมเพชรเมืองเสียงเงินเมืองนานเมืองคูขูนเมืองปากแสงเมืองโคนไใสเมืองดําบากเมืองงอยและเมืองโคนทองอันดับที่1แขวงสวรรณเขตเป็นแขวงที่มีเนื้อทีหลทีสุดในลาวคือ 21,774กิโลต่าเมตรเึ่งแบ่งการปกครองออกเป็นหนึ่งนครและ14่ตัวเมืองคือนครไกรสอนพมีหารเมืองไซบุรีเมืองไซฟูทองเมืองอุทุมพรเมืองสองขอนเมืองจำพรเมืองสนนบุรีเมืองอาจสะพรเมืองอาจสะพังของเมืองพารานไสเมืองหินเมืองเซโปนเมืองวิลาบุรีเมืองน้องและเมืองคาป่างท้อง